คุณเคยเล่นฟุตบอลกันหรือเปล่า และ map นี้เป็น map ที่เราต้องมาเล่นฟุตบอล ซึ่งเราต้องมาเล่นฟุตบอลกันนะครับ แต่ว่าวิธีการเล่นมันจะแปลกไปหน่อย <laughs> โดยการแค่วิ่งเข้าไปแตะฟุตบอล เฮ้ย ให้กูแตะหน่อยเฮ้ยแบบแตะปุ๊บมันก็จะเตะไปเลยอ่ะ เออ คือมันเล่นยากพอสมควรนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นแมตช์จริงกันเลยดีกว่า โอเค นี่ครับ เราเข้ามาชิงแชมป์กันแล้วนะครับ โอเค ไม่มีโก เดี๋ยวมาลองเป็นโกสักหน่อยเอ้ย เกือบไปปุ๊บ เปิดแรงมาก เฮ้ย เราต้องคอยรับไว้ให้ได้นะครับ ซึ่งแมปนี้ผมก็เคยเล่นแล้วนิดหน่อย คือแบบฝึกเล่นมานิดหน่อยนะ โอเค โอเค มาเอ้ย จับบอล เฮ้ย โอ้ เข้ามาก็แพ้เลยอ่ะ ตอนนี้มีโกเป็นของตัวเองแล้ว โอเค เราสามารถไปเล่นกองหน้าได้นะครับ กองหน้าเรานี่ระดับโลกเลย นี่ครับ มาแล้วครับ ยิงไปเลยครับ เอ้า เข้าก่อน โอ้โห เกือบได้ยิงแล้วกู วิ่งช้าเกินไป โอเค เราต้องไปเปิดบอลกันอย่างนี้ บังโอ้ย ไม่โดน ไม่โดน เราไปรอดักหน้าประตูดีกว่า แบบนี้ครับ ไปครับหลุดเดียวมาอย่างนี้ครับ เข้าแน่นอน 100% ครับ โอ้โห สวยมากครับ ไปไป เราต้องไปรอดัก ทีมเขาไม่มีโกนะ เออ ก็ถือว่าเล่นง่ายพอสมควร เฮ้ย เราต้องระวัง เปิดมาเพื่อน สวยสวยสวย <laughs> เข้าโกตัวเอง เอ้า ไม่เข้าได้ไง เฮ้ย เกมอะไรวะเนี่ย พี่โกเราเซฟอยู่แล้ว super save ครับ เปิดมาแล้วไง เฮ้ย โอ้โห เอา ดูครับ โกเราเปิดขึ้นมาครับโหแทงทะลุช่องไปหมดเลย ปั่นโค้งครับ โอ้โห ไม่เข้าครับ ไปไป ยิงยิงยิง โอ้ อะไรอะ โอ้ย จะเปิด ยิงทิ้งยิงขว้างกันยังวะ เฮ้ย โอ้โห คนนี้สไตล์บราซิลมาเลยครับ โอ้ ปั่นโค้งเฮ้ย เฮ้ย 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 เปิดมาหน้าเราได้นะครับเพื่อน ทีมเขาเริ่มจะมีโก โอ้โห มันตีลังกาเตะบอลกันเลยอะ นักเตะเซี่ยวหลิมหยีนี่หว่า เฮ้ย มันจะทำอะไร โอ้ มันหลอก มันหลอก หลอกก็หลอกเพื่อนเราไม่ได้หรอกครับ จังหวะนี้เพื่อนเราป้องกันอย่างเดียว โห โอ้โห เข้าโกแล้วครับ ทำเข้าตัวโกตัวเอง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องลงมาแหลง เอ้ย ลงมาแหลง ลงมา <laughs> หลังช่วยเพื่อนหน่อยนะ ไม่งั้นเราจะไม่รอดนะ ทีมเรานะ อ๋อ เฮ้ย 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 มันจะโดน ต้องระวังโกเราไว้นะเว้ย มามามายิงมาดิ โอ้โห ไปจังหวะนี้ เราได้หลุด เราได้หลุด โอ้ เราได้หลุด วิ่งวิ่งวิ่งโอ้เร็วเร็วดิ โหวิ่งโคตรเร็วเลย โอ้โหไม่ทันนะครับ วิ่งพวกกองหลังเรามีอยู่คนเดียว ทีมโคตรรั่ว ยิงยิงยิงโอ้ โอ้โห อะไรวะนะ มันตีลังกาเตะบอลกันได้เหรอ สวยสวยเปิดมาเปิดมาเพื่อน เอาบอลมา นั่นแหละ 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 โอเค 1-0หมดเวลาเรียบร้อย เฮ้ย ชนะเว้ย ครั้งนี้เราได้อยู่ทีมอัลบานา ทีมอะไรวะ ไม่รู้จัก มันเป็นประเทศประเทศหนึ่งนะ โอเค มาเปิดมา โอ้โห ไปไหนนะเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย โก เราไม่มีโก เราไม่มีโก ชิบหายแล้วไง ตายแล้วกู เอ้าโอ้ โดนยิงเข้า โอ้ มาเดี๋ยวเราจะไปเป็นกองหน้าอันดับหนึ่งของโลกนะครับ โอ้โห ฉันจะเป็นสไตรเกอร์อันดับหนึ่งของโลกให้ได้เลย โอ้โห ตอนนี้ไปเป็น GK ก่อน GK กู GK กู โอ้โห โอ้ เอา เอา กู มันจะยิงมาตอนไหนวะเนี่ย ไม่ เออ แม่งลอดใต้หมดเลยเว้ย โคตรเฟี้ยวอ่ะเพื่อน โอ้ย จังหวะนี้เราได้หลุด มันยังมีโกมันอยู่อะ วันนี้เพื่อน โอ้โห ไม่ใช่เพื่อนดิ มามามา ยิงยิง โอ้โห อะไรวะนะ เอ้า ไม่เข้าได้ไงวะ โล่งๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิง โอ้โห ไม่เข้านะครับ ไม่เข้านะครับ อื้อหือ อื้อหือ ตาย ตาย โอ้โห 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 ชิบหายแล้ว โอ้โห ไม่เข้า ไม่เข้า ไปครับ เฮ้ย บอล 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 บอลหน่อย โอ้โห อะไรนะ โคตรชุลมุนเลย เราต้อง คอยกระจายตัวไว้ เพื่อให้มีโอกาสได้บอลกัน เปิดมาด้านหน้านี่ สวย เฮ้ย เปิดมา เปิดมา นั่นแหละ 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 โอ้ โอ้ สวย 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 ไป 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 ซัด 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 ซัดไกลเลย โอ้โห ยาว เฮ้ย อื้อหือ เราโดน 3-0 แล้ว ไม่น่าชนะนะตานี้ เฮ้ย เอา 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 โอ้ ไม่เข้า ไม่เข้า เย็ด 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 ระวัง ระวัง โอ้ อะไรวะ โอ้ย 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 มีคนทักทายกันนะครับ จังหวะนี้ โอ้ย เฮ้ย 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 เข้าดิ โอ้ อะไรวะน่ะ เฮ้ย ตัวสำรอง เอ้า ทำไมทุกคนไปอยู่ด้านนอก เออ ดีวะ อยู่ในสนาม โอเค ตานี้เราเป็นออสเตรเลีย ออสเตรเลียมา เดี๋ยวครั้งนี้เรามาเป็นโกกันบ้างดีกว่าเว้ย ปัง ใส่ ใส่ยาว นั่นแหละ นั่นแหละ โกมันว่างเว้ย ซัด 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 นี่ นี่ เดี๋ยวแสดงให้ดู โอ้โห มันได้บอลก่อน นี่เว้ย จับบอลมา ตูมไปอย่างงี้ นั่นแหละ นั่นแหละ ลองทำตามดูบ้างเว้ย เฮ้ย เปิดไปครับ อือหือ อือหือ กูจะเตะเข้าโกตัวเองแล้ว เอา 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 มั่วกัน มั่ว มั่ว ไป เอ้ย โอ้โห มันยิงปั่นโค้งกันจังวะ เฮ้ย เฮ้ย โกว่าง เอา ตาย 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 ฟู ฟู กูเซฟ กูเซฟ กูโคตรโหดนะ เอาดิ เออ จังหวะนี้ครับ เพื่อนเราได้บอล มันไม่วิ่ง มันไม่วิ่งตามบอลกันเว้ย ตอนนี้ยังเสมอกันอยู่ ปั่นโค้งเลย เออ นั่นแหละ โอ้โห สวยแล้ว จังหวะนี้ อู้ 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 ไป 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 เอา ตาย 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 ไป ไป ไปครับ เปิดไปด้านหน้า เปิดไปด้านหน้าแล้ว ตอนนี้ อือหือ โกว่างครับ เราต้องเป็นโกก่อน ไม่งั้นเราเสียประตูแน่นอน เฮ้ย เฮ้ย ใครยิงวะ สวยนั่นแหละ โอ้โห สุดยอดเว้ย มีคนยิงเข้าแล้ว มา เรามาเป็นโกดีกว่า เพื่อถ่วงเวลาเขาให้เราชนะ โอ้โห โอ้โห โดนเข้าแม่งเอ้ย อ๋อ ตีลังกาทำไม โอ้โห เชี่ยแม่ง นักเตะอะไรวะเนี่ย ระดับโลกต้องการเลยว่ะ โอ้ โอ้ กูตีลังกาเตะได้ด้วย อุ้ย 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 นั่นแหละ นั่นแหละเพื่อน โอ้ย สวย สวย เออ ทีมมันมีหลายคนมาก ต้องป้องกัน สวย สวย กระโดดข้ามไปอย่างนั้น เอาไงครับ เฮ้ย เออ นั่นแหละ โอ้โห สุดยอดเลยเว้ย แม่งยิงได้ไงวะ มุมขนาดนั้น มาเป็นโก ถ่วงเวลากันครับ เอ้ย ชนะเว้ย เป็นไง เกมนี้ดีใช่ไหม งั้นพอแค่นี้ก่อน ใครอยากไปเล่นก็ Touch Football นั่นเอง